สวัสดีครับ FC ถึงบ้านแล้ว โอ้ย เหนื่อย เมื่อย เหนื่อยเมื่อยล้า อากาศก็ร้อน แดดก็ร้อนพี่น้อง เก็บกระเป๋าก่อน เก็บกระเป๋าก่อน เรียบร้อยแล้ว FC ทีนี้ผมจะเอา เห็ดมาให้ ปุ้ยเขาดูนะครับ ว่าเขาจะประทับใจหรือเปล่า ในสิ่งที่ผมหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงและน้ำตา น้ำเหงื่อน้ำไหลทุกสิ่งทุกอย่างยุงกัดนะ เดินทางเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมหามาด้วยหัวจิตหัวใจ อ้าวพี่น้องดู <laughs> เดี๋ยว <laughs> ด่าก็ได้อย่าทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ มันดูถูกกันเกินไปเลย
โอ้
อ่ะ ได้ไหม พอได้แกงหนึ่งอยู่นะ เอา
เก่งยังไงวะ
โอ้ <laughs> เสียดายชูรสน้ำปลาบ่
โอ้ย
โอ้มันไม่มีเด้อเอ้ยมันมีแต่รอยคงรอยเขี่ยอะไรก็ไม่รู้เนาะเราไปสายพรุ่งนี้อ่ะไม่แน่พรุ่งนี้ถ้าไปแต่เช้าอ่ะ
อืม
มันออกมา3 วันแล้ว เจอเจ้าของเจ้าถิ่นแถวนั้นเขาบอกว่าเห็ดนี้ออกมา3 วันแล้ว
นั่นไง อ่า
ที่ตรงนี้อ่ะโอ้ยเราก็ว่าอยู่เขาเอาเห็ดระโงกไปแต่ทั้งใด นะแถวเรายังไม่ออกเนาะ สรุปคือพื้นที่ตรงเนี้ย มันจะออกก่อนเพื่อน นั่นแหละ ดีใจไหม ดีใจไหมสัมภาษณ์ชีวิตเนี่ย ฮะ <laughs> หมดแรง หมดแรงสิเว้า
ค่อยละอย่างอ่ะ
เอานะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สู้ๆนะ บอกเจ้าของ
ว่าจะได้กินสักกี่คำ
อ่ะโชว์จับโชว์จับโชว์เพื่อถ่ายเป็นหน้าปกให้เธอยิ้มยิ้ม นั่นนะนั่นนะ
ดูดิ มืออ่อน
อ่ะ
โอเคนะเออ
ได้ไหมได้ไหมจับขาตั้งโชว์เลย
โอเค
อย่างน้อย
โอ้ย
โชว์เอ้ยจะขี่แม่แล้วนะ
โอ้ย
เอาโชว์ยิ้มหวานยิ้มเย้ แค่นี้แหละที่ชาติต้องการ
<coughs> โอ้ยอาย
หาไม่ได้จริงแต่ว่าแดงจริงๆเขาได้เยอะอยู่นะพี่บ่าวก็ได้แบบนี้หลายดอกอยู่ได้แบบนี้
นะ เนี่ยเข้ามาเนาะ เป็นอย่างก้าวบอกเลยอ่ะ ซื้อดีกว่าไหม
<laughs> มันซื้อมันง่ายมันได้แต่ว่าความฟินมันไม่เหมือนกันไง
ใช่เนาะถ้าอยากกินเยอะๆก็ต้องไปซื้อเออ
เราหาเอง ใช่เราหาเองมันก็ มันคักนะพี่น้องนะมันคัก
หาเองจริงอยู่มันคักมันอันนี้แต่เราไม่ทันเขา
แต่ ใช่แต่ว่าถ้าจะแบบกินแบบเป็นสาระแบบจริงๆจังๆเนี่ย
<laughs>
ซื้อ <laughs> ดี ยังไม่หยุดบูลลี่กันอีก สังคมเขาห้ามบูลลี่กันเข้าใจไหม
ไม่ได้บูลลี่ค่ะอยากหัว
<laughs> หายไปตั้งนานสองนาน
โอ้ยอุตส่าห์แอบโอ้ยจะได้กินคักๆหรือเปล่านี้ คักอีหลี
ไข่นี่ได้กี่ไข่อ่ะนับดูดิมีกี่ไข่แล้วนะ
สอง
นาน
สาม
นาน
สี่
นาน
ห้าโอ้ยไข่น้อย
ไข่น้อยๆก็ไอ
แต่อีเติน
<laughs> เอานะเอานะเอานะเดี๋ยวรอบหน้าครับ
อย่าแย่งค่อยได้
หล่าเจ้าลวกกินแล้วนี่
<laughs>
นึ่งก็ได้นี่นึ่งนิดนิดนึ่งกินลวกกินเอาก็ได้
โอเค
เนาะ ไม่ต้องแกงหรอกเสียดาย
เอานึ่งเอา
เสียดาย เสียดายน้ำพริก
<laughs>
<laughs> บอลหนึ่งมันก็สิแซ่บกว่านะนึ่งแล้วก็
อืม
เฮ็ดเจียวจำ
อืม
ได้การเหมือนเดิมแซ่บเหมือนเดิม
โอเค
ตามนั้นแหละ ขานี้ฟังเราลำ
<laughs>
ฟังเราคุยจนหลับ เอา FC ทุกท่านก็ สรุปก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับนะ มากน้อยก็จนเหงื่อตกเลือด ตาแทบกระเด็นหามาให้ภรรยา หวังว่าเธอจะถูกอกถูกใจนะ
ถูกใจมาก
แต่แล้วพี่น้อง เอา เอกกี้ ซียู ก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาเดี๋ยวไปค่อยกลับกล้องมาเมื่อกี้นี้
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ